ผดผื่นผิวแพ้ง่าย ดูแลได้จริงไหม วันนี้มีคำตอบค่ะ ถ้าให้พูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ดูแลอ่อนโยนตั้งแต่ผิวเด็กจนถึงผิวผู้ใหญ่อขอแนะนำ Cocoro Baby Natural Sensitive Skin ค่ะ ตัวนี้ได้รับการรับรองจาก Dermascan Asia แล้วนะคะ ว่าผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ ยิ่งในปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อากาศต่างๆ รวมถึงหลายๆท่านที่แพ้เหงื่อ แพ้เครื่องสำอาง เนื่องจากสาเหตุสำคัญเลยค่ะ นั่นก็คือผิวที่ไม่แข็งแรงนั่นเอง ผิวไม่แข็งแรงสามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดค่ะ ไปจนถึงผู้สูงวัยกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ฮอร์โมนแปรปรวนค่ะ รวมถึงวัยรุ่นที่เข้าสู่วัยฮอร์โมน ก็มักจะมีผดผื่นแพ้เกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วเมื่อผิวแข็งแรงแล้วเนี่ยผดผื่นแพ้ต่างๆ ดีขึ้นจริงไหม แน่นอนค่ะ เนื่องจากผิวเราแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นผื่นแพ้ที่เกิดขึ้นจากเกาะผิวมีปัญหา เราก็แค่เสริมเพิ่มป้องกันให้เกาะผิวที่ดูแลผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น และปัญหาเหล่านั้นก็จะค่อยๆลดลงค่ะ อ๋ออยากให้ทุกท่านได้ลองใช้ค่ะ กับ Cocoro Baby Natural Sensitive Skin ที่ใช้ได้ตั้งแต่ผิวหน้าจนถึงผิวกายกันเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากไม่มีสี ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ที่ทำลายผิว รวมถึงไม่มีพาราเบน ไม่มีสเตียรอยด์และสารประหลอดอีกด้วยค่ะ เนื่องจากผิวลูกน้อยของคุณเนี่ยเป็นผิวที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ คุณแม่หลายๆท่านเนี่ยเมื่อคุณลูกมีปัญหาผิว และได้ลองใช้โคโคโร่สัมผัสแรกที่รู้สึกได้นั่นก็คือผิวนุ่ม คงความชุ่มชื้นได้ยาวนานโดยที่คุณแม่เนี่ยไม่ต้องทาซ้ำ เพราะทาแค่สองครั้งต่อวันค่ะ เช้าและเย็นส่วนระหว่างวันเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทา เพราะว่าสามารถปกป้องได้ยาวนาน อุ้มน้ำในผิวและคงความชุ่มชื้นได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ จึงทำให้คุณแม่เนี่ยคลายกังวลเรื่องการทาซ้ำบ่อยๆไปเลยทีเดียวค่ะ ผู้ใหญ่หลายๆท่านก็ชอบนะคะ อย่างเช่นหลังอาบน้ำเสร็จใหม่ๆเนี่ยอาบน้ำร้อนหรืออาบน้ำอุ่นผิวก็จะค่อนข้างแห้ง และเกิดอาการแพ้ง่ายเป็นพิเศษค่ะ ส่งผลให้เกิดอาการคันต่างๆตามมา Cocoro Baby Natural Sensitive Skin ก็สามารถช่วยผู้ใหญ่ได้เช่นกันนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะแบรนด์ Cocoro Tokyo เราร่วมกิจกรรมกับโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงทั่วไทยมามากกว่า สิบ ปี และยังจำหน่ายที่ Central โรบินสันไอคอนสยาม แผนกเด็กอ่อนของห้าง และยังมีที่ The Little Store นะคะ รวมถึงคลินิกสุขภาพสตรีมีครรภ์ฝากครรภ์นะคะ และยัง warranty รางวัลอีกมากมายกว่า สิบ ปีมานี้ ไม่ว่าจะเป็นสื่อจาก The Asian Parent Thailand อมรินทร์ Baby and Kids และนิตยสาร Hello นิตยสารระดับโลกค่ะ เพราะความปลอดภัยของลูกน้อย และผิวของทุกท่านในครอบครัวของคุณ คือสิ่งสำคัญที่อ๋อให้ความสำคัญเป็นพิเศษ อ๋อจึงมีความตั้งใจที่จะคิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์แบรนด์โคโคโร่โตเกียวจนถึงที่สุดค่ะ เพื่อความพึงพอใจแก่ทุกท่านนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ